เสียงกรีดร้องที่ดังขึ้นภายในคอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร ชายวัย 54 ปีได้ใช้มีดฟันเข้าที่แขนของเพื่อนบ้านที่พักอาศัยอยู่ในคอนโดเดียวกันได้รับบาดเจ็บจนต้องได้รับการเย็บแผลถึง 30 เข็ม สาเหตุเกิดจากอาการทางจิตกำเริบ เขาหวาดระแวงและหลงผิดว่าจะมีคนมาทำร้าย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าควบคุมตัวในที่เกิดเหตุและนำส่งที่สถาบันจิตเวชศาสตร์สมเด็จเจ้าพระยาพร้อมด้วยญาติซึ่งคือน้องสาวและนี่คือเรื่องราวที่จะพิสูจน์ว่าสังคมอ่อนโยนไร้ความรุนแรงสามารถสร้างได้จริง กรมสุขภาพจิตได้ให้ความสำคัญในการป้องกันความรุนแรงที่เกิดขึ้นในสังคมจากผู้ป่วยจิตเวชโดยเน้นในการคัดกรองค้นหาการดูแลรักษาการติดตามการส่งต่อหรือแม้แต่การประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานต่างๆเพื่อให้เขาเหล่านี้ได้อยู่ในระบบการรักษาอย่างต่อเนื่อง ทุกท่านครับ ผู้ป่วย HMIV หรือผู้ป่วยจิตเวชกลุ่มที่เสี่ยงต่อความรุนแรงสูง ปัจจุบันมีแนวโน้มสูงขึ้นเป็นประจำทุกปี ข้อมูลจากฐานข้อมูลสุขภาพ Health Data Center ของกระทรวงสาธารณสุขพบว่าในปี 2565 มีผู้ป่วย HMIV จำนวน 26,472 ราย และเพิ่มขึ้นเกือบ 1 เท่าตัวในปี 2566 เป็นจำนวน 42,432 ราย และที่น่าตกใจครับ เพิ่มขึ้นเกือบ 2 เท่าตัวเป็น 70,000 กับอีก 5 รายในปี 2567 ทุกท่านครับ แต่สิ่งที่น่าตกใจกว่าคือจากเหตุการณ์ความรุนแรงทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 165 ราย คำถามที่สำคัญคือ ผู้ป่วยจิตเวช HMIV หลังจากที่ได้รับการรักษาจนอาการทางจิตสงบแล้ว เรื่องราวต่อไปจะเป็นอย่างไร เราจะสามารถสร้างสังคมอ่อนโยนไร้ความรุนแรงที่เข้าใจและส่งเสริมให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้กลับคืนสู่สังคมได้อย่างไร แต่ปัญหาที่พบบ่อยครับ หลังจากที่ผู้ป่วยได้รับการรักษาจนอาการทางจิตทุเลา กลับพบว่าถูกญาติปฏิเสธในการรับกลับ ถูกทอดทิ้ง ถูกสังคมขับไล่ บางคนต้องกลายเป็นผู้ป่วยเร่ร่อน ไร้ที่อยู่อาศัย และนี่แหละครับคือความรุนแรงอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเกิดจากความหวาดกลัว และขาดความเข้าใจในการดูแลผู้ป่วยที่ถูกต้อง ทุกท่านครับย้อนกลับมาถึงชายวัย 54 ปีที่ผมได้เล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนต้นนะครับ เขามีประวัติในการรักษาอาการทางจิตตั้งแต่ปี 2541 เขาอาศัยอยู่ลำพังเพียงคนเดียวในคอนโดครับ มีศักยภาพในการดูแลตนเองรับประทานยาสม่ำเสมอมาพบแพทย์ตามนัดเขามีน้องสาวเพียงคนเดียวที่เป็นญาตินะครับ ซึ่งแต่งงานไปมีครอบครัวใหม่ จนกระทั่งได้ก่อความรุนแรงขึ้นในครั้งนี้ทำให้เขาต้องกลับมาอยู่ในโรงพยาบาลเป็นครั้งที่สอง การมาอยู่ในโรงพยาบาลในครั้งนี้เขาถูกประทับตาที่ OPD card ผู้ป่วย HMIV ที่น่าสนใจคือผู้ป่วยรายนี้ได้รับการบำบัดรักษาในโรงพยาบาลจนอาการทางจิตสงบ ในระยะเวลาเพียง 45 วัน ในการรักษาในครั้งนี้ดำเนินตามระบบของผู้ป่วย HMIV แต่ สิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่อาการทางจิตสงบทีมเราได้นัดหมายและวางแผนจำหน่ายร่วมกันกับญาติ ซึ่งคือน้องสาวแต่เราได้รับการปฏิเสธครับ เหตุผลของน้องสาวคือหวาดกลัวในความรุนแรงที่ผู้ป่วยได้กระทำก่อนที่จะมาโรงพยาบาล และกลัวว่าผู้ป่วยจะกลับไปก่อความรุนแรงซ้ำ และที่สำคัญครับคนในชุมชนหรือในคอนโดที่ผู้ป่วยอาศัยอยู่ต่างก็หวาดกลัวในเหตุการณ์นี้เช่นเดียวกัน จากสถานการณ์นี้ครับทำให้ผู้ป่วยรายนี้ต้องอยู่ในโรงพยาบาลเรื่อยมาจนเข้าสู่เดือนที่ 5 การอยู่โรงพยาบาลอย่างยาวนานมันทำให้ผู้ป่วยรู้สึกไร้คุณค่าในตนเอง ทางเรา จึงคิดว่า ถ้าหากปล่อยให้สถานการณ์เช่นนี้ดำเนินต่อไปเท่ากับเป็นการว่าเรายินยอมให้ความรุนแรงเอาชนะเราจะไม่สามารถสร้างสังคมอ่อนโยนที่แท้จริงได้ ทีมเรา ได้ประชุมปรึกษาทำ AAR แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อหาทางออกในการดูแลเคสนี้ร่วมกัน เราได้สรุปแนวทางในการดำเนินการเพื่อช่วยเหลือและดูแลผู้ป่วยรายนี้ออกเป็น 5 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกคือในเรื่องของการประเมินแบบองค์รวม การประเมินตรงนี้ต้องประเมินทั้งผู้ป่วยญาติและชุมชนตามบริบทของที่อยู่อาศัย เพื่อที่จะให้ทราบปัญหาและความต้องการที่แท้จริงว่าคืออะไร และเพื่อลดความหวาดกลัว ลดความวิตกกังวลกับญาติผู้ดูแล 2 คือการบำบัดรักษาในโรงพยาบาล ที่ผู้ป่วย HMIV ต้องได้รับการดูแลตามมาตรฐานที่เหมาะสม ซึ่งเป็นแบบเฉพาะราย 3 คือการวางแผนจำหน่าย ในการวางแผนจำหน่ายนี้เราต้องทำแบบองค์รวมเช่นเดียวกันครับ ทั้งผู้ป่วย ญาติ และชุมชน และข้อ 4 ครับ หัวใจสำคัญคือในเรื่องของการสร้างและขยายเครือข่ายในการดูแลผู้ป่วยจิตเวช การลงพื้นที่ในชุมชน เพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างผู้ดูแลและชุมชนให้สามารถดูแลผู้ป่วยร่วมกันได้ และข้อ 5 ครับ คือเรื่องของการส่งต่อกลับบ้านโดยทีมสหวิชาชีพ ซึ่งมีระบบที่รองรับจากการประสานงานความร่วมมือ จากขั้นตอนที่ 4 ทุกท่านครับ การดูแลผู้ป่วย HMIV ไม่ใช่แค่การบำบัดรักษาอาการทางจิตเท่านั้น แต่ต้องเป็นการคืนคุณค่าและศักดิ์ศรีให้กับเขาเหล่านี้ จากการดำเนินการทั้ง 5 ขั้นตอนของเรา มันทำให้เกิดกลยุทธ์คือการใช้ความรู้ควบคู่สัญญาใจและการให้โอกาส และเกิดแนวคิดอีกอย่างหนึ่งคือ เราสร้างคุณค่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้กับผู้ป่วยในกลุ่มนี้ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผู้ป่วยเคสนี้สามารถที่จะจำหน่ายออกจากโรงพยาบาลได้ สามารถที่จะดูแลตนเองในคอนโดแห่งเดิมได้ และทุกวันนี้เขายังมาพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอ และที่สำคัญครับ เขาไม่ก่อความรุนแรงซ้ำ ทุกท่านครับ การดูแลผู้ป่วย HMIV มันทำให้เราได้เกิดนวัตกรรมในการเรียนรู้ จาก Serious Mental Illness with Violence นวัตกรรมชิ้นนี้คือ SMIV Safe Mental with I Care for Value of Life S Safe คือผู้ป่วยต้องได้รับความปลอดภัยในชีวิต และสังคมต้องได้รับความปลอดภัยเช่นเดียวกัน เป็นสังคมที่ไร้ความรุนแรง M Mental คือการบำบัดรักษาอาการทางจิตที่เป็นแบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะราย I Care หมายถึงความร่วมมือของสหวิชาชีพในการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ เพื่อให้เขามีคุณค่าและศักดิ์ศรีในสังคม V Value of Life คุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ป่วยกลุ่มนี้ เพื่อสร้างสังคมอ่อนโยนที่แท้จริง จากนวัตกรรมตรงนี้ครับ มันสามารถสรุปให้เราได้ว่า ถึงแม้กายหรือจิตจะเจ็บป่วยด้วยสาเหตุเพียงใดก็ตาม ถ้าได้สามรัก 1. การรักษาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ 2. ความรักจากครอบครัวชุมชนและสังคม และ 3. สุดท้ายคือรักในคุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้ป่วย HMIV เพราะฉะนั้นแล้ว HMIV ถึงจะร้ายเมื่อได้รักก็เอาอยู่ ขอบคุณและสวัสดีครับ